เปิดคลิปแต่งงานหมอกฤตไทก่อนประกาศข่าวเศร้าเตรียมลาตลอดกาล คลิปนี้ทั้งซึ้งทั้งเศร้า ถือเป็นข่าวที่หลายคนส่งกำลังใจกับกรณีนายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติกุลอายุ ยี่สิบแปด ปี เปิดเพจสู้ดิวะ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของตนเอง หลังตรวจพบมะเร็งปอดทั้งที่ร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอกระทั่งเริ่มไอ พอตรวจปอดพบเหลือแค่ข้างเดียว โดยภายหลังคุณหมอกฤตไทได้อัปเดตชีวิตพร้อมประกาศข่าวเศร้าว่า ผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วครับ ใครมีอะไรอยากพูด อยากบอกผม เชิญได้เลยครับ ผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้า จากนั้นไว้เจอกันใหม่ชาติหน้านะครับ ณ ตอนนี้ผมพิมพ์ได้เท่านี้ก็เอาละครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วง สามสิบ ที่ผ่านมาครับ ขอโทษถ้าผมทำให้ใครไม่พอใจ จนชาวเน็ตต่างส่งกำลังใจ หวังปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกันเป็นอย่างมาก ล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน แฟนเพจสู้ดิวะได้แชร์คลิปบรรยากาศแต่งงานของหมอกฤตไทและคุณภีม พร้อมแคปชั่นว่า กว่าจะถึงวันนี้ สู้ เวลาคือสิ่งที่พิสูจน์ว่าสองคนนี้รักกันแค่ไหน ลูกจ๋า เวลาคือสิ่งสำคัญ เป็นเวลาที่จะได้ใช้ร่วมกัน และคนทั้งสองก็ใช้เวลาร่วมกันได้อย่างดีที่สุด โดยในช่วงหนึ่งของคลิปต่างทำเอาชาวเน็ตน้ำตาไหลไปตามๆกัน เมื่อคุณภีมได้กล่าวความในใจของเธอในวันแต่งงานว่า ภีมว่าภีมโชคดีมากๆจริงๆ คือพี่ไทจะพูดตลอดเลยว่าเธอโชคร้ายหรือเปล่า ภีมก็จะตอบพี่ไทเหมือนเดิมทุกครั้ง ภีมโชคร้ายที่ภีมไม่รู้ว่าภีมจะอยู่กับพี่ไทไปจนถึงเมื่อไหร่ ภีมโชคร้ายแค่นั้นเลย ที่เหลือตั้งแต่ภีมคบพี่ไท ภีมรู้สึกตลอดเวลาว่าภีมโชคดีที่เจอคู่ชีวิตได้เร็วขนาดนี้ ไม่ว่าเรื่องมันจะไปทางไหน ไม่ว่าเรื่องมันจะจบยังไง ตอนนี้โชคดีที่สุดแล้วค่ะ